สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน เป็นเทคโนโลยี AI ใหม่ใน NotebookLM ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ตัวที่ชื่อว่า Audio Overview หรือเสียงภาพรวมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เลย เพิ่งจะรองรับภาษาไทยสดๆ ร้อนๆ พร้อมกับอีกกว่า 50 ภาษาเลยนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มาจากรีวิวใน YouTube ช่อง AI Idea Factory เขาได้ลองใช้แบบละเอียดเลย
อ๋อ ช่องนี้เขารีวิวละเอียดดีค่ะ
ใช่ครับ เราก็จะมาดูกันว่าจากรีวิวเนี่ย ฟีเจอร์นี้มันทำอะไรได้บ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ คือเอาจริง ๆ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ จากรีวิวที่เห็นเลยนะคะ คือเสียงสนทนาของ AI นะคะ
เสียงมันเป็นยังไงเหรอครับ
มันเป็น AI สองเสียงคุยกัน แต่ฟังดูเป็นธรรมชาติมาก ๆ เหมือนคนคุยกันจริง ๆ เลยค่ะ มีแบบคำแทรกอย่าง อืม อะไรแบบนี้ด้วย
โห ไม่ใช่เสียงสังเคราะห์แบบเรียบๆหุ่นยนต์ๆเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้ต่างออกไปเยอะเลย มันมีความเป็นมนุษย์สูงมากในน้ำเสียง
โห ฟังดูดีมากเลย เหมือนเป็นทางลัดทำความเข้าใจข้อมูลยากๆเลย แค่เปิดฟังเหมือนฟังพอดแคสต์นี่แหละครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนเอกสารที่เราโยนเข้าไป ให้กลายเป็นบทสนทนาฟังสบาย
มันคือการอ่านออกเสียงตามเอกสารเป๊ะๆเลย หรือว่ามันทำอะไรมากกว่านั้นครับ
ๆ อ๋อไม่ใช่แค่อ่านค่ะ คือมันจะย่อยข้อมูล สรุป หรือบางทีก็ขยายความเนื้อหาในเอกสารนั้นๆ ให้กลายเป็นบทสนทนาโต้ตอบระหว่าง AI สองเสียงนี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีคนมาเล่าเรื่องสรุปเรื่องให้ฟัง
ใช่ค่ะ ทำให้ข้อมูลมันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ โดยเฉพาะข้อมูลยาว
แล้วจุดเด่นอื่น ๆ ที่รีวิวเขาพูดถึงล่ะครับ นอกจากเรื่องเสียงที่เป็นธรรมชาติมาก ๆ แล้วมีอะไรอีกบ้าง
ๆ ค่ะ นอกจากเสียงที่เป็นธรรมชาติมาก ๆ ซึ่งอันนี้คือจุดแข็งสำคัญเลยนะคะ รีวิวเขาก็ชี้ว่าเราปรับแต่งสำเนียงได้ด้วยนะ
ปรับสำเนียงได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในรีวิวเขามีการลองใช้สำเนียงญี่ปุ่นภูมิภาคอื่นด้วย ก็ถือว่ายืดหยุ่นดี แล้วก็แน่นอนรองรับหลายภาษารวมถึงภาษาไทยเราด้วย
เยี่ยมเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือดาวน์โหลดไฟล์เสียงเป็น MP3 ได้ด้วยค่ะ เอาไปฟังออฟไลน์หรือเอาไปใช้ต่อได้เลย
โอ้โห ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลย แต่ปกติเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันก็ต้องมีข้อจำกัดบ้างใช่ไหมครับ ในรีวิวเขาเจออะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันค่ะ รีวิวก็ชี้ให้เห็นหลายอย่างเลย หลักๆ ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ เรื่องการใช้งานกับเรื่องความแม่นยำแล้วก็การครอบคลุม
อืม น่าสนใจครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ ในแง่การใช้งานนะคะ คือ 1 โปรเจกต์ใน NotebookLM เนี่ยจะสร้างเสียงได้แค่ครั้งละไฟล์เดียว
หมายความว่าไงครับไฟล์เดียว
ก็คือสมมุติเราสร้างเสียงจากเอกสารชุดหนึ่งไปแล้ว ถ้าอยากสร้างเสียงจากเอกสารชุดอื่นในโปรเจกต์เดิม หรืออยากปรับปรุงแล้วสร้างใหม่ ต้องลบไฟล์เสียงเก่าทิ้งก่อนค่ะ สร้างทับไม่ได้
อ๋อ ต้องลบของเก่าก่อนเสมอ
ใช่ค่ะ แล้วพอกดสร้างแล้วเนี่ยมันยกเลิกกลางคันไม่ได้นะคะ ต้องรอจนเสร็จ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายนาทีอยู่เหมือนกัน
แล้วถ้าใช้ฟรีล่ะครับ มีจำกัดอะไรไหม
มีค่ะเวอร์ชั่นฟรีตอนนี้ตามรีวิวบอกว่าใช้ได้สูงสุดแค่ 3 ครั้งต่อวันค่ะ
อืม ก็พอให้ลองเล่นได้อยู่ แต่ถ้าใช้จริงจังอาจจะต้องดูแผนเสียเงิน
น่าจะประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มาถึงข้อจำกัดอีกกลุ่ม คือเรื่องความแม่นยำกับการควบคุม
อันนี้สำคัญเลย เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะรีวิวเขาเจอว่าบางที AI อาจจะสรุปข้อมูลผิดพลาดได้ อย่างในรีวิวมีตัวอย่างที่ AI พูดชื่อรุ่น AI ผิดไป
อ้าว มีผิดด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แล้วประเด็นคือพอสร้างเสียงเสร็จแล้วเนี่ย เราแก้ไขอะไรในไฟล์เสียงนั้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าข้อมูลผิดหรืออยากปรับแก้ คือต้องกลับไปแก้ต้นฉบับ แล้วก็สร้างเสียงใหม่ทั้งหมดเลย
แก้ไขเสียงไม่ได้นี่ลำบากเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอจุดผิดเล็ก ๆ น้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือเราสั่งให้มันอ่านตามต้นฉบับเป๊ะๆไม่ได้นะคะ มันจะทำการสรุปหรือเรียบเรียงใหม่เสมอ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการเป๊ะ
ๆ เข้าใจแล้ว เหมาะกับการสรุป แต่ไม่เหมาะกับการต้องการแบบคำต่อคำ
ๆถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกนิดนึงคือบางที AI ก็จะอ้างอิงชื่อแหล่งข้อมูลซ้ำๆบ่อยไปหน่อย อาจจะฟังดูน่ารำคาญนิดๆค่ะ
อืม ข้อจำกัดเรื่องความแม่นยำกับการแก้ไขไม่ได้นี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อาจจะยังไม่เหมาะกับงานที่ต้องการความถูกต้อง100%หรือการอ้างอิงเป๊ะ
ใช่ค่ะ คงต้องเลือกใช้งานให้เหมาะสม
ๆ แต่ถึงจะมีข้อจำกัดพวกนี้ทางรีวิวเขามองว่ามันน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ถึงจะมีข้อจำกัดนะคะ แต่รีวิวก็มองว่าประโยชน์มันชัดเจนมากค่ะ อย่างแรกเลยคือ ใช้ฟังเนื้อหาแทนการอ่าน เหมาะมากกับบทเรียน เอกสารยาว
อะฮะ เหมือนเปลี่ยนวิธีเรียนรู้
ๆ ใช่ค่ะ หรือเอาไปสร้างคอนเทนต์เสียงง่าย ๆ เลย จากบทความในบล็อก จากสไลด์นำเสนอ ก็แค่โยนไฟล์เข้าไป แล้วก็ได้ไฟล์เสียงออกมา
โห อันนี้น่าสนใจมากสำหรับคนทำคอนเทนต์
ค่ะ แล้วก็ยังใช้สรุปข่าวสาร หรือว่าเทรนด์ใหม่ๆ ให้เราฟังได้ด้วย อาจจะฟังตอนเดินทาง ตอนทำงานอื่นก็สะดวกดีค่ะ
เป็นการเปลี่ยนรูปแบบการรับข้อมูลที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ จากที่ต้องจ้องอ่านกลายมาเป็นฟังบทสนทนาแทน
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายจากรีวิวที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
เขาเปรียบเทียบเสียง AI ที่มันเป็นธรรมชาติมาก ๆ แต่ก็ยังมีความติดขัดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหมือนคนจริง ๆ นี่แหละค่ะ กับเสียงคนจริง ๆ ที่ใช้สร้างคอนเทนต์กันอยู่
ครับ การเปรียบเทียบนี้บอกอะไรเราครับ
เขาตั้งคำถามชวนคิดค่ะว่า การที่ AI ทำเสียงได้เหมือนคนขนาดนี้ ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แบบ100%เหมือนหุ่นยนต์ แต่มีความเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้าง แล้วก็เสพเนื้อหาไปเลยหรือเปล่า
อืหมายถึงว่า
ความสำคัญของเสียงใครอาจจะลดลงไหม ถ้าเนื้อหานั้นมันนำเสนอได้ชัดเจน น่าสนใจพอ ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียง AI ที่มีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่บ้างแบบมนุษย์มนุษย์เนี่ย คนจะยังโอเคกับการฟังหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ นะครับ ว่าอนาคตของคอนเทนต์เสียงจะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกจากรีวิววันนี้มากเลยครับ
ยินดีค่ะ